สวัสดีค่ะ ปื้มนะคะมาจากระยองอีซูซุเซลส์นะคะ ที่สาขาปลวกแดง วันนี้นะคะเรามาจัดบูธนะคะที่ตลาดนัดนะคะ วังจันทร์ระยองนะคะ ที่อำเภอวังจันทร์ระยองนะคะนำโปรโมชั่นดีๆนะคะ มาให้พ่อค้าแม่ค้าถึงที่ตลาดกันเลยนะคะ วันนี้นะคะที่ปื้มอยากจะนำเสนอให้กับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็คือในรุ่นนะคะสปาร์คนะคะ ตอนเดียวที่เราจัดโปรอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ไม่อยากใช้เงินออกรถนะคะ เราจัดโปรนะคะ รับรถที่0บาทได้เลยนะคะ ลูกค้าออกรถที่0บาทแทบไม่ได้ใช้เงินดาวน์เลย ก็ขับรถออกไปจากโชว์รูมได้เลยนะคะสำหรับเรานะคะ วันนี้ตั้งบูธกันที่หน้าตลาดนะคะ สนใจรถนะคะ ก็เข้ามาดูกันที่ มันอาจเฮาตอนนี้เฮาบ่ใส่เงินออกรถหลายดอกแต่ว่าเฮาไปเฉลี่ยใส่กับค่างวดเอา
ค่างวดมันแพงเนาะ
ค่างวดกับอุ้ยเพิ่นได้เงินเดือนหลายอยู่
ค่างวดมันยังบ่แบบเดียวเนี่ย
ค่างวดถ้าเกิดว่า2,000กว่าบาทเนี่ยค่างวดมันก็สิประมาณ12,000
โอ้ค่างวดมันไป12,000เลยยาย
ก็แบบนั้นแหละถ้าดาวถูกเนาะ
ดาวถือนอกจากเงินสดน่ะ
แมน
โอ้เงินสดน่ะแม่น
อืม
ก็เป็นแบบนั้นนะเข้าใจอยู่ค่ะ